สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ไทย FC สุขุสุขคนเด้อจ้ามาบัดนี้กินข้าว กินข้าวด้วยกันกินข้าว เช้าเป็นข้าวเที่ยง พุ่น สามกะละมังนะคะ คลุกแล้วคั่วแล้วเรียบร้อย ฮ้อนทุกคนฮ้อน ผมขอถอดอุปกรณ์ออกก่อนเด้อ ถอดแมสถอดเยี่ยมถอด หยังก่อนถอดให้กินข้าวแซ่บๆก่อน แกงเห็ดเผาะใส่ดอกกระเจียว ใส่ผักอีตูทุกคน แกงเห็ดเผาะใส่ดอกกระเจียวกระเจียว เพชรน้ำผึ้ง กับเห็ดเผาะกำหนึ่งกรอบหนึ่งนี่แหละลูกเก็บมาหมู่บ้านนี่เขาเลยลวกใส่ตู้ไว้ให้ บัดนี้ยายบลบ่มีเวลาสิเฮ็ดกิน บ่มีเวลาสิเฮ็ดกินหมู่บ้านพี่น้อง ก็เลย มากินมื้อนี้บัดนี้ลูกเต้าไปจังไดเบิดบัดนี้หลานน้อยสองคนก็ไปโรงเรียน ลูกเขยกับลูกสาวพากันไป รับจ้างฉีดยาเข่าฉีดยาหญ้าฉีดยาให้เข่า ให้ญาติ ผู้เดียวเอาเจาะเนี่ยกินผู้เดียวเฮ็ดหยังมากมายแม่นบ่ บัดนี้แนวกินก็หลายหลาย กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง กินแล้วก็จะได้ปั้น น้ำพริก แพ็คน้ำพริก คือมันเปียงคือหลายกะละมังมาตีมือนี่ ยายบลหลายกะละมังเพราะว่าหยังโอ้ บ่ได้โอกาสชิชูมาเอาแม่นข้อเสือนี่แหละ เหมือนก็ยังสีมีเหงื่อออกน้ำปาก กระดาษที่นี่นี่ว่า ทิชชู่มีอยู่นี่นะ เอ๊ ทิชชู่อยู่ในกระเป๋าเอี่ยมนี่ดิ เป็นอย่างคือหลายกะละมัง หลายกะละมังเพราะว่า ยายบลแยก แบบสูตรไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่รสดี เพราะว่า FC ต้องการแบบนั้นเขาไม่กินผงชูรสเขาแพ้รสดีเขาแพ้ผงชูรสก็เลยต้องแยกพี่น้อง ก็ค้างว่ามันน้ำใหม่เลยพี่น้อง กระเจียว ล้ำดอกกระเจียว หวาน เห็ดเผาะหนัง แกงบ่ใส่น้ำปลาแดก ใส่รสดี น้ำปลา รสดี ชูรส หอมกระเทียม ผักอีตู่ พริกสองหน่วย แต่คาปากมันปุ๊บๆ ดอกกระเจียวยายบลไปเห็นอยู่ตลาดนัดกำหนึ่ง 20 บาท หวาน อ่อนอ่อน สะออน ก็เลยซื้อเอามา ลูกก็บ่กินนำดอก แม่ว่าพอดีละแม่ แกงใส่ผัก แกงใส่อันเห็ดเผาะ คลิปมื้อเช้านี่ ยายบลมานั่งกินกาแฟแม่นบ่ กินกาแฟแล้วก็เว้าเรื่องพ่อใหญ่ยูเค ถามข่าวกันว่าสิบุกต่อตอนใดนู่นนี่นั่น อยู่จะตั๋วฉันเด้ออิหยังอะ ก็เว้ากันรู้เรื่องละ แต่ว่าเฮาก็รอเบิ่งแหละทุกคน ก็เลยมีเอฟซีเป็นห่วงยายบล ทักไปทางเมสเซนเจอร์ว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากนะยาย อะไรมันจะเกิดก็เกิด อย่ากดดันตัวเอง อย่ากดดันเขา มาก็คือมา ไม่มาก็ปล่อยผ่าน ก็หลายคน หลายคนที่เป็นห่วง แล้วก็พูดแบบนี้นะคะ ยายบลอยากจะบอกว่า การที่ยายบลเอามาพูด มันเป็นเหมือนคอนเทนต์ด้วยนะคะ เรื่องราวที่มันเกี่ยวกับตัวเอง ยายบลเอามาเป็นคลิป เอามาเป็นคอนเทนต์ แต่ถามว่าซีเรียสเหรอ กดดันไหม ปล่อยวางแน่ ยายบลปล่อยวาง ยายบลบ่ได้มีหยัง ก็เหมือนว่านั่นแหละมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่เป็นอย่างจึงเอามาเว้าก็คือมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นรายได้อยากให้เข้าใจคนทำช่องคนทำ YouTube เด้ทุกคน คือเขาจะต้องหาเรื่องหาอะไรก็แล้วแต่หาคอนเทนต์มาลงอ่ะ แต่พอเอามาลงปุ๊บ กลายเป็นว่า คนดูอ่ะจะซีเรียสกว่า ซีเรียสกว่าเฮาอีก ก็บอกเฮา ให้ทำใจให้ปล่อยวาง ไม่ไปคิดอีหยังหลาย ให้บ่ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดหยังหลายดอก แต่เอามาเป็นคอนเทนต์ เอามาบอกสู่กันฟัง ยายบลก็บอกอยู่แล้วว่า มันไม่หยังหลายดอกเอามาบอกเพราะได้เป็นคอนเทนต์ เพราะว่าหลายคนก็อยากฟัง ไปสังเกตเบิ่งได้ ถ้าคลิปใดยายบลบอก กับเรื่องเกี่ยวกับฝรั่งเรื่องน้ำมานู่นนี่นั่นยอดวิวจะได้เยอะ แต่ถ้า ยายบล เอาคลิปบ้านๆธรรมดาคลิปทำมาหากินคลิปเฮ็ดบุญคลิปไปหันไปนี่ จะไม่ค่อยมีคนดู เข้าใจเด้อเข้าใจไม่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เม่นน้อง มิ้นเม่นน้องเพิ่งมา ยาย เป็นโรคที่ชอบถอนผมเหรอ ระวังจะเป็นเหมือน ในต่อใน TikTok นะว่าท่าน โรคถอนผมเพิ่นเห็นผมยี่บนบางบ่ ยี่บนรวบผมสิผมมันจะบางเนาะ แต่มันไม่ได้ถอน ไม่ได้เป็นโรคถอนผมดอก <laughs> เดี๋ยวจังหวางท่าน เป็นโรคถอนผมเหรอวะ ดอกกระเจียว หวานหวาน มื้อนี้เราก็ติงตองมาแล้วล่ะ ส่งข้อความติงตองมาแล้ว แต่ว่ายายบลยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้คุยแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าต่างคนต่างยาก แล้วคลิปหลังจากนั้น ก็เป็นคลิปที่ คุณพ่อสุพิน หมอลำ เรามาหาเรามายาม บ่ได้พ้อกัน 4-5 ปีทุกคน แต่สมัยยายบลเป็นดีเจ ไปเดินสายทำวงนำกัน กับอาจารย์ปอสุรวด อาจารย์ปอสุรวดที่อยู่นำเพชรพิณทองอ่ะ พากันไป รับงาน ไปแสดงบันหันแสดงบันนี่ แล้วมันก็มีทีมงานของตัวเอง น้องเป็ดตั้งแต่ปี 59 หลายปีแล้ว ธุรกิจเราผู้ดีเด้ พอพินเนี่ย แล้วคนภูมิฐาน เป็นคนท้วมๆ ผิวขาว เวลาเราแต่งตัวขึ้นนะพ่อพี่น้อง จำเราบ่ได้ดอก ว่าเขาแป้งทา แต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว เขาคู่เขาค่ายแล้ว เพราะมึงแต่ห้ามจำเราได้ อันนี้ขนาดเราจะ 70 แล้วยังดูดีอยู่ เสียงเราก็ยังดีคือเก่า กี่เราล่ำเล่เราก็ดีเนาะ ดีบตาน เห็ดเผาะหนัง ถ้ามันแก่มันขม มันดำ เสียงเขาเจ้ามาขายหยัง บักนัด นัดจากหนองคายปะนะ คาบอปะนะ เชียงใหม่ปะนะ ทางนั้นก็เจ้าปลูกหลายเด้บักนัด อำเภอศรีเชียงใหม่ บักแก้วมังกรก็6 กิโล 100 บักเงาะ3 กิโล 100 ทุเรียนโลละ 90 โลละ 100 พี่น้องถืกเดี๋ยวนี้ผลไม้บ้านเฮาถืกแฮง นี่ปีนี้เราถืกครับ ผลไม้ เยี่ยมแล้วบัดนี้ เอาละพี่น้องพอ เอา คำสุดท้ายแล้วหลุดปากนะ เราถามมาว่า อยู่เฮ็ดหยังอยู่ เพิ่นว่า อยู่เฮ็ดหยังอยู่ อยู่ได้เฮ็ดอาหารบ่ เดี๋ยวว่าบอกกันเมื่อคืนแล้วว่าฉันมื้ออื่นฉันก็ต้องสตาร์ทเฮ็ดอาหาร เฮ็ดอาหารไว้แพ็คไว้ถ่าส่งให้กับลูกค้า <laughs> โอ้ ผมในบุญมันก็บางอีหลีแหละเนาะทุกคนเนาะ มัดแล้วมันรั่วไปไว้ข้างหลังอ่ะ เป็นหัว เป็นเถิกๆ เห็นหนังหัวอยู่ สมพ่อก็เจ้าว่า เดี๋ยวพ่อคอมเมนต์มาถามว่ายายเป็นโรคถอนผมไหม โอ้ย เจ้าพ่อได้เป็นบ้าโรคถอนผมเนาะ ผู้ถามก็จะมันถามไปทั่ว หาของว่างมากินก่อนมันพี่น้อง ว้าย เปิดพัดลมเป่าให้มันเย็น เย็นแล้วก็จั่งสิได้ปั่น ปั่นแล้วก็แพ็ค แพ็คแล้วก็ มื้ออื่นเตรียมส่งให้ลูกค้า ผู้ใดสนใจทักมาเด้อ ทักมานะคะ น้ำพริกปลาทูธรรมดา น้ำพริกปลาทูแมงดานะคะ แล้วก็ปลาร้าบองผัดสุก ปลาร้าบองผัดสุก อันเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กะเบิดออกไปหลายแล้วล่ะ ฝากพี่ฝากน้องนำแน่ ขายออกแน่ เบิดไปหลายเติบแล้วล่ะ อันเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วจั่งค่อยเฮ็ดใหม่ บ่เลี้ยงว่าปลาร้าเนาะ อันนี้อันสำหรับคนที่สั่งไว้แล้วนะคะ ยายบุญก็จะจัดส่งให้พรุ่งนี้ ผู้บ่ทันได้สั่งก็สั่งมานะคะ จะได้เอาไปส่งพร้อมกัน ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วคันอยากสั่งก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นล่ะ เดี๋ยวยายบุญเก็บสัมภาระหาแนวมากิน แกะอันนั้นก่อนขนมหวานก็เต็มตู้อยู่เขาซื้อมาไว้แต่เมื่อวานนี่ เป็นของหวานน่ะนะ ลอดช่องแตงไทยบ่อีหยังบ่บูเต็มตู้อยู่เดี๋ยวยายบลไปหาแนวมากิน ลองปากลองคออีกก่อนสิได้เฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะ บ่มีหยังหลายดอกแต่ละมื้อ